สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ และสวัสดีนักเรียนนักศึกษาไพ่ทาโร่ทุกท่านด้วยนะครับ คาบเรียนนี้นะครับไพ่เล่าเรื่องนะครับ อาชีพการงาน ดูซิวันนี้ไพ่จะเล่าเรื่องอาชีพการงานอะไรนะครับ ในหัวข้อว่าไพ่เล่าเรื่องอาชีพการงานของคุณกำลังเดินไปสู่ทางไหน มาลองฟังกันดูนะครับ ในเรื่องของอาชีพการงาน ดูซิดูซิผมจะใช้ไพ่ทั้งหมดสี่ใบในการเล่าเรื่องนะครับผม ราชินีไม้มาครับ ความมั่นใจ เฮอร์มิตครับ มาพร้อมกับการตรวจสอบ อัศวินเหรียญครับ โอ้ไพ่ค่อนข้างนิ่งเยอะเลยนะ สี่ดาบครับ มีแถมมาเป็นราชินีถ้วย อันนี้แถม <laughs> ไพ่ติดมาเราก็คิดว่าไพ่เขาน่าอยากจะออกมาคุยด้วย โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ เริ่มจากราชินีไม้นะครับ ราชินีไม้นะ ไพ่บอกว่าเรื่องราวแรกนะครับ คุณเริ่มต้นด้วยความมั่นใจ เพราะว่าราชินีไม้เป็นสัญลักษณ์ของความมั่นใจใช่ไหม ความสามารถที่โดดเด่น คนรอบข้างเห็นศักยภาพของคุณ อ่า ราชินีไม้เวลาทำอะไรก็แล้วแต่เนี่ย ในเรื่องของงานนะมักจะมีคนสนับสนุนในไอเดียในความคิดในสิ่งที่คุณทำ เพราะฉะนั้นงานในช่วงนี้นะครับจำเป็นมากๆที่คุณจะต้องแสดงความสามารถ และใช้พลังความคิดสร้างสรรค์ผลักดันตัวเองอย่างเต็มที่ ไพ่ใบนี้ยังหมายถึงอะไรอีก หมายถึงว่าตำแหน่งหน้าที่การงานของคุณตอนนี้โดดเด่นเป็นพิเศษ อ่า การงานของคุณเริ่มโดดเด่นสำหรับคลิปนี้นะ ตัวคุณการงานโดดเด่นขนาดนี้ ราชินีไม้มันมี มีเรื่องหนึ่งที่อยากจะต้องคุยในเรื่องของราชินีไม้ก็คือเรื่องของรอนาน เรื่องของความยาวนาน เรื่องของการรอ เรื่องของสิ่งต่างๆที่มันเล็กๆน้อยๆ ที่คุณรู้สึกว่าคุณไม่ปล่อยผ่านเลย มันจะมีอะไรเล็กๆน้อยๆจุกจิก ซึ่งบางครั้งอ่ะคุณกลับไปโฟกัสเรื่องเล็กๆ อ่า จนทำให้คุณไม่ได้ไปโฟกัสสิ่งที่มันสำคัญสำคัญ ไม่ได้ไปโฟกัสเรื่องใหญ่ อ่า แต่อันนั้นไม่เป็นไร อันนั้นเป็นเรื่องรอง แต่เราต้องเล่าให้ฟังว่าราชินีไม้มักจะเป็นแบบนี้นะ เออให้ให้ความสำคัญหรือลงดีเทลรายละเอียด มากจนเกินไปบางครั้งเราแบ่งให้คนอื่นทำบ้างก็ได้ เออเพราะว่าราชินีไม้ในตำแหน่งตำแหน่งที่คุณอยู่อ่ะ คุณน่าจะไปโฟกัสภาพรวม เออแต่รายละเอียดเล็กๆน้อยๆก็สำคัญแต่บางครั้งอ่ะ เราอ่ะไม่จำเป็นต้องไปทำตรงนั้นไง นะเพราะฉะนั้นราชินีไม้ตอนนี้นะ สิ่งที่คุณเป็นในเรื่องของการงานคือ การควบคุมการจัดการและการดูแล เอาแค่นี้ก่อนเพราะว่าส่งผลไปถึง Hermit นี่ไง ส่งผลไป Hermit Hermit บอกว่า เฮ้ยคุณเวลาคุณทำงานอ่ะคุณโฟกัสแต่เรื่องใหญ่ๆก็พอนะ อย่าไปโฟกัสเรื่องเล็กๆน้อยๆอย่าไปโฟกัสอะไรที่มันจุกจิกกวนใจ แบ่งให้คนอื่นทำเป็นหน้าที่ของเด็กๆไป เออเพราะฉะนั้น Hermit บอกว่าในมุมมุมนี้นะ เออ สิ่งที่คุณต้องทำในตอนนี้คือ เป้าหมาย คุณมาเช็คก่อนว่าเป้าหมายของคุณคืออะไร เพราะว่า Hermit หันหน้ามาทางราชินีไม้ ราชินีไม้ก็หันหน้ามาทาง Hermit เห็นไหมครับไพ่ทั้งสองใบเนี้ย ในเรื่องของการงาน เป็นเรื่องของการค้นหาเป้าหมาย อ่าใจหลักความสำคัญคือตอนเนี้ยคุณกำลังหาเป้าหมายในชีวิตว่า แล้วฉันต้องไปยังไงต่อ ฉันควรจะต้องทำอย่างไร ใช่ป่ะทำตรงนี้มานาน ทำมานานจนรู้สึกว่าเบื่อ ทำมานานมาก ถึงเวลาแล้วที่เราจะต้อง early ไหม ถึงเวลาแล้วที่เราจะต้องจัดการกับตัวเองไงถึงเวลาแล้วที่เราจะต้อง ต้องมาดูอนาคตแล้วฉันจะอยู่แบบนี้ต่อไปได้หรือเปล่า เออใช่ป่ะหลายคนคิดแบบนี้ไหม แบบทำทำงานไปเช้าไปเย็นกลับเช้าไปเย็นกลับ พอทำไปนานๆมันเริ่มเบื่อ มันแบบเอ้ยเราทุกวันนี้เราทำอะไรอยู่ เออ ชีวิตหมดไปกับการทำงานหมดไปกับการเดินทาง คุณเป็นแบบนั้นหรือเปล่า เพราะฉะนั้นช่วงนี้จังหวะนี้ในเรื่องของการงานจึงออกมาในรูปแบบของว่า เริ่มมองไปอนาคตแล้วเราจะอยู่แบบนี้หรือ เพราะ Hermit เห็นไหมครับ Hermit หันมาบอกราชินีไม้ว่าเธอจะอยู่แบบนี้เหรอเป้าหมายของเธอคืออะไร ไพ่ใบที่สามจึงเกิดขึ้น เฮ้ยถึงเวลาแล้วที่เราจะต้องลงทุนถึงเวลาที่เราจะต้องดูแลละถึงเวลาที่เราจะต้อง วางแผน วางแผนเรื่องอะไรเรื่องเงินเงินทองทองในอนาคตแล้ว เออเพราะไพ่เซตเนี้ยออกมาในรูปแบบว่า เราจะทำงานอยู่แบบนี้ไม่ได้อีกต่อไปแล้วเราเริ่มที่จะหันมาลงทุน เพราะว่าอัศวินเหรียญคือเรื่องของผลประโยชน์ อืม และอัศวินเหรียญบ่งบอกถึง ความรับผิดชอบความสม่ำเสมอใช่ไหม แต่อีกในหนึ่งคือเรื่องของการต่อยอดต่อยอด เพราะฉะนั้นคุณกำลังคิดอยู่ว่า ในอาชีพการงานที่ทำอยู่เนี่ย ทำอย่างไรให้มันเติบโตขึ้น หาแนวทางหรือหาหนทางในการลงทุนเพิ่ม นะต่อยอดนั่นเอง หาหาหาต่อยอดอาชีพเพื่อให้มีรายได้เพิ่ม ตอนนี้ คุณกำลังคิดหาหนทาง ไพ่สี่ดาบ ไพ่สี่ดาบมามาบอกว่า ตอนนี้คุณนะ จงใช้สติใช้สมาธิ ทบทวนดูซิว่า คุณอยากทำอะไร เออ สี่ดาบนะ เป็นช่วงเวลาของการทบทวน จัดระเบียบกับชีวิตใหม่ เป็นทางเป็นการพักเก็บแรงเพื่อเดินต่อไป เพราะฉะนั้น สี่ใบที่ปรากฏเนี้ย บอกว่าการงานของคุณนะตอนนี้นะ ทุกอย่างมันโอเคแล้วมันเดินทางมาถึงจุดที่มัน สูงสุดและพีคสุดแล้ว และคุณเองนั้นควรจะต้องหาหนทางหรือวางแผนเพื่ออนาคตต่อไป ช่วงนี้จึงเป็นช่วงจังหวะของเวลาของการ พักเพื่อคิดทบทวนใช่หรือไม่ ผมถามกับคนที่มาดูคลิปนี้เลย คุณอยากมีชีวิตการงานที่ดีกว่านี้ไหม คุณเหนื่อยใช่ไหมกับการเดินทางไปทำงาน คุณเหนื่อยไหมที่คุณต้องขายเวลาขายแรงงานเพื่อแลกกับเงิน จำนวนเท่านี้แล้วคุณรู้สึกว่า เฮ้ยเงินมันเริ่มไม่พอใช้แล้ว แล้วคุณก็ต้องคิดว่าคุณจะทำยังไงให้มันได้มากกว่านี้ใช่หรือไม่ ดังนั้นไพ่ที่กระเด็นออกมา <laughs> ใช้คำว่ากระเด็นออกมาเลยนะเขาอยากออกมาด้วยก็คือราชินีถ้วย ราชินีถ้วยบอกมาเลยกระซิบมาแล้ว เฮ้ยเธอราชินีไม้ เธอราชินีไม้ เธอมีสิ่งอะไรที่เธอรัก เธออยากทำอะไร เธอลองเอาสิ่งที่เธอรักสิ่งที่ชอบมาทำเป็นอาชีพสิ เนี่ยฉันมาบอกเธอแล้วนะ ถ้าเธอเบื่อกับสิ่งที่เธอทำอยู่งาน แล้วเธออยากจะมีอะไรใหม่ๆ เธออยากจะมี energy ในการทำงานที่มัน มากกว่านี้ไม่เบื่อไม่เซ็งไม่สังกัดตายขนาดนี้เธอลอง ทำในสิ่งที่เธอรักสิ่งที่ชอบชอบสิ ราชินีถ้วยมาบอกราชินีไม้ ก็เหมือนตัวเองเหมือนกับว่าคุณมีสองคนในร่างเดียวกันนะ จริงหรือไม่ คนที่มาดูคลิปนี้คุณเหมือนมี มีใครสองคนมากระซิบ มากระซิบข้างๆหู คุณจะทำแบบนี้ต่อไปอีกแล้วอีกนานไหม เฮ้ยเราควรจะทำอะไรบ้างคุณมีสิ่งที่คุณรัก คุณมีงานที่คุณชอบอยู่หรือเปล่า ลองเอาสิ่งที่รักงานที่ชอบลองมาทำดูสิ อาจจะเป็นรายได้เสริมก็ได้หรืออาจจะพัฒนาเป็นรายได้หลักก็ได้ เออถ้าคุณเบื่อกับการทำงานเช่นนี้อยู่ ลองดูซิลองเอางานที่รักเอาสิ่งที่ชอบ ลองมาทำดูซิว่า มันจะไปได้ไหม นี่ไงครับ นี่ไงครับ ที่ Hermit เกิดขึ้นในใจ คือกำลังแสวงหาเป้าหมาย เออกำลังให้แสงสว่างกับราชินีไม้ ซึ่ง ซึ่งแสงสว่างนั้นน่ะกำลังคลายปมที่อยู่ในใจอยู่ คือเงินที่มันมีอยู่อ่ะมันน้อย อยากจะต่อยอดอยากจะทำอะไรให้มันได้เงินเยอะๆคิดถึงเรื่องเงินคิดถึงเรื่องผลประโยชน์ ใช่ปะ เพราะฉะนั้นคุณจงใช้เวลานี้จังหวะนี้ในการคิดดาบในที่นี้ไม่ได้เป็นอุปสรรคปัญหาแต่ดาบในนี้ในที่นี้คือ บททดสอบคือความท้าทายคือไอเดีย มีไอเดียใหม่ๆอยู่ในใจของคุณมีไอเดียใหม่ๆอยู่ในหัวของคุณ มีไอเดียใหม่ๆที่คุณเห็นแล้วคุณอยากทำ แต่คุณกำลังคิดอยู่ใช้สติใช้สมาธิ ลองดูนะครับช่วงนี้ถ้าคุณมีเวลาว่างมีเวลาพัก ลองคิดดูว่า แท้จริงแล้ว คุณควรทำอย่างไรต่อไปไม่ใช่ว่าต้องเลิกจากงานหรือออกจากงานนะตอนนี้ แต่เป็นการวางแผนว่า คุณมีเวลาว่างช่วงไหนบ้างแล้วคุณเอาเวลานั้นมาพัฒนาเป็นสิ่งที่คุณรัก มาพัฒนาเป็นสิ่งที่คุณชอบ เพราะฉะนั้นไพ่ชุดนี้จึงเป็นไพ่ของการวางแผนเพื่ออาชีพใหม่ ในอนาคตและอาชีพใหม่นี้ไม่ได้ไปไหนเลยไม่ได้หายากอะไรเลยก็คือเอาสิ่งที่คุณรักหรือสิ่งที่คุณชอบหรือสิ่งที่คุณกำลังศึกษาอยู่นั่นแหละมาต่อยอดเป็นอาชีพของคุณในอนาคตนั่นเอง โอเคนะครับเพราะฉะนั้นเรื่องราวทั้งหมดของคุณในวันนี้นะครับเป็นเรื่องราวของคนที่พยายามจะ พลิกผันตัวเองปรับเปลี่ยนตัวเองหรือพัฒนาตัวเอง เพื่อไปอีกขั้นหนึ่งในเรื่องของอาชีพการงาน ถ้าเราจะพยากรณ์เราพยากรณ์ได้ว่า ในอีกไม่กี่เดือนข้างหน้าคุณจะมีงานเพิ่ม ในอีกไม่กี่เดือนข้างหน้าคุณจะกลายเป็นเจ้าของกิจการเล็กๆในอีกไม่กี่เดือนข้างหน้าคุณจะกลายเป็นเจ้าของแบรนด์ อ่า เพราะว่าคุณกำลังเริ่มทำเริ่มคิดแล้วนะตอนนี้เป็นจุดเริ่มต้นของธุรกิจใหม่เป็นจุดเริ่มต้นของอาชีพใหม่ อ พอคนเราเดินทางมาถึงจุดจุดหนึ่งในเรื่องของการงานมันรู้สึกว่าบางครั้งอ่ะ ถ้าถ้าคนที่ทำงานประจำอยู่อ่ะจะมีความรู้สึกว่า หมดไฟ หมดไฟแล้วเริ่มเบื่อ เริ่มไม่อยากจะทำแล้วเริ่มรู้สึกว่าเอ๊ะทุกวันเนี้ย เราทำไป ทุกคนคิดเหมือนกัน แม้กระทั่งผมก็คิดว่าไอ้เราอะทำงานอยู่ เวลาเท่านี้ความสามารถเท่านี้แต่ค่าเงินมันลดลง มันเป็นจุดทำให้เราต้องมาตระหนักรู้ เป็นจุดที่ทำให้เราต้องมาคิดแล้วว่าเราจะอยู่ต่อไปแบบนี้ไม่ได้ละ เงินเดือนไม่เพิ่มแน่นอน ยาก เราจำเป็นต้องหารายได้เสริมต้องหารายได้เพิ่ม นี่คือสิ่งที่ราชินีไม้คิด ว่าทำยังไงให้งานที่มันอยู่ให้งานที่มีอยู่นั้น ได้รับผลตอบแทนที่มากขึ้นซึ่งราชินีไม้เองก็คิดได้แล้วว่าไม้อันเดียวที่ถืออยู่นั้น มันคงจะไม่ตอบโจทย์ ในการคิดของคุณ ทำยังไงให้เงินที่มีอยู่มันพอกพูน ทำยังไงอยู่ให้มันมากขึ้น ถึงเวลาละที่คุณจะต้องตัดสินใจคิดอย่างจริงจริงจังๆและการคิดนี้ก็ไม่ได้อยู่ไกลแสนไกลเกินเอื้อมมันก็อยู่ที่ตัวคุณว่า ถึงเวลาที่คุณจะต้องเอาความชอบส่วนตัว เอาความสามารถส่วนตัวหรือสิ่งที่คุณชอบ นั่นแหละเอามาทำเป็นอาชีพแต่คุณกำลังคิดว่าเอ๊ะแล้วสิ่งที่ฉันชอบมันจะเป็นอาชีพได้ยังไงใช่ไหม อืม หลายคนก็เกิดคำถามว่าอ้าวแล้วสิ่งที่ฉันชอบอ่ะ มันจะเป็นอาชีพได้ยังไง ขอหนึ่งใบครับ เราขอหนึ่งใบเพื่อตอบราชินีช่วยว่าเฮ้ยแล้วฉันน่ะ ชอบแบบเนี้ยแล้วมันจะทำเป็นอาชีพได้ยังไง Magician ครับ คุณมีความสามารถคุณทำได้ Magician ตามมากับ ราชินีถ้วยประกบเลยว่าใช้ความรู้ความสามารถที่คุณมีอยู่ คุณทำได้ อ่าแล้วคุณจะทำได้ยังไงล่ะ ขายความรู้ไง คุณมีความรู้เรื่องอะไร คุณเราเอาความรู้เรื่องเรื่องนั้นมาแปลเปลี่ยนเป็นรายได้ ถ้าคุณมีความเชี่ยวชาญเรื่องอะไรคุณก็เอาความเชี่ยวชาญนั้นแปลเป็นรายได้ คุณสะสมอะไรไว้คุณเอาสิ่งที่สะสมนั้นแปลเปลี่ยนเป็นรายได้ แล้วแปลเปลี่ยนเป็นยังไงล่ะรายได้ฉันจะแปลเปลี่ยนเป็นยังไง อาจารย์ พูดพูดง่ายนะทำยากนะแปลเปลี่ยนรายได้เป็นยังไงล่ะเมจิเชียนก็บอกว่าความรู้ความสามารถนี่แหละ ขายความรู้ขายความสามารถ ขายสิ่งที่สนใจแปลเปลี่ยนความรู้ความสามารถแปลเปลี่ยนเป็นเงิน เริ่มจากสิ่งที่คุณสนใจก่อนแล้วแปลเปลี่ยนเป็นเงิน จะแปลเปลี่ยนเป็นอะไรล่ะเมจิเชียนบอกว่าการสื่อสาร เป็นไพ่ของการเริ่มต้นเรียนรู้เพราะฉะนั้น เอาความรู้เอาความสามารถของคุณ มาทำเป็น คอร์สออนไลน์ได้ไหม มาทำเป็นคลิปสอนได้ไหม ขายความรู้ไงทำเป็นคลิปขายความรู้เออ ถ้าคุณบอกทุนยังไม่ถนัด เอาลองดูสิ มหาเล็กเหรียญก็บอกว่าเริ่มต้นศึกษา ใช่ไหมครับ มหาเล็กเหรียญ มหาเล็กเหรียญมาเติมเต็มกับอัศวินเหรียญอัศวินเหรียญวางแผน อยากจะวางแผนแต่ไม่รู้จะทำยังไงไม่มีแผน มหาเล็กมาเสริมบอกว่าแผนมันเป็นอย่างนี้นะ เริ่มจากศึกษาก่อนเริ่มจาก เริ่มจากการให้ความรู้ก่อนเพราะฉะนั้นคลิปนี้ เดินทางมาถึงคำตอบว่าเฮ้ยคุณไม่จำเป็นต้องไปลงทุนเปิดร้านหรือไปลงทุนทำอะไรหรอกคุณเริ่มเริ่มจากสิ่งที่คุณชอบก่อน แล้วคุณก็ทำเล็กๆก่อนไม่ต้องทำใหญ่โตอะไร คุณชอบทำอะไรผมยกตัวอย่างนะครับบางคนชอบ ชอบดมยาดม หนูไม่รู้อ่ะหนูกิจวัตรทำอะไรหนูชอบดมยาดม มีคนตอบแบบนี้จริงๆชอบดมยาดมผมก็แนะนำว่าเฮ้ยคุณ คุณลองทำเครื่องหอมไหมสนใจไหม ไปเรียนไปเรียนทำพวก น้ำหอมไปเรียนทำพวกยาดมสมุนไพรเออคุณไปทำแบบนี้ก่อนไหมไปหาคอร์สเรียนก่อน หรือว่าจะหาเรียนทางอินเทอร์เน็ตหรือว่าจะหาเรียนทาง YouTube ก็ได้ เอาง่ายๆก่อน ถ้าอยากจะได้ใบประกาศก็ไปหาลงคอร์สเรียนสมุนไพรเอา แล้วก็ทำแจกจ่ายเพื่อนในออฟฟิศก่อนเปิดตู้ไปเลยฉันทำ ยาดมสมุนไพรนะ ทำแจกหัวหน้าทำแจกคนในออฟฟิศก่อน คือมันอาชีพเนี้ยเราไม่จำเป็นต้องกักว่าเราไม่จำเป็นต้องปิดปิดบังใคร บอกให้รู้เลยว่าเฮ้ยเราทำตรงนี้แล้วนะ ซึ่งในต่างประเทศเองเขาก็ทำกันแบบนี้นี่คือคำแนะนำจากหนังสือที่ผมอ่านมาเลยนะ เออผมบอกไปเลยเรา ขายยาดมสมุนไพรอย่างเงี้ย ทำแจกบ้างทำแถมบ้าง ทำเป็นตัวทดลองบ้างให้คนอื่นเขารู้ว่าเรา มีความสามารถแบบเนี้ย แล้วเราก็เริ่มขายจากคนใกล้ชิดญาติสนิทมิตรสหาย ทำให้คนรู้ว่าเราทำยาดมสมุนไพรอย่างเงี้ยเป็นต้น เราเริ่มจากตรงนี้ก่อน สำหรับคนที่เป็นชอบสายอาหาร ก็เรียนทำอาหารเรียนทำอะไรเมนูที่เราคิดว่าเราชอบกินหรือทานบ่อยๆอย่างนี้ก็ได้เริ่มจากสิ่งเล็กๆก่อน ค่อยๆเปิดตัวไปผมรับรองได้เลยว่ารายได้มีมาแน่นอนแต่ยังไม่ถึงขั้นกับ เอาร่ำเอารวยอะไรแต่อย่างน้อยมันก็เริ่มมีค่าขนม เริ่มมีค่าน้ำเริ่มมีค่าไฟเข้ามาแล้ว สามารถทำได้แล้วถ้าคุณมั่นใจจริงๆอ่ะ คุณจะไปต่อยอดไปเปิดร้านเปิดแบรนด์อะไร นั่นอยู่ที่กระบวนการขั้นตอนความพร้อมของคุณว่าคุณพร้อมแค่ไหน แต่อย่างน้อยคุณก็ได้ลงมือทำแล้วว่าคุณทำได้ ถ้าคุณอยากจะเป็นเจ้าของแบรนด์สักแบรนด์หนึ่ง สมัยนี้ทำง่ายมาก เปิดตัวแบรนด์วันสองวันก็ได้แล้ว มีสื่อโซเชียลช่องทางขายช่องทาง แต่คุณต้องเริ่มต้นจาก คุณอยากทำอะไร แล้วคุณก็เริ่มประกาศตัว เออ สถาปนาตัวเองว่าคุณเป็น กูรูหรือผู้มีความสามารถใสเนี่ย เปิดแบรนด์ไปเลย ทำแบรนด์เสื้อแบรนด์อะไรก็ได้ เดี๋ยวนี้ทำง่าย คู่แข่งไม่ได้เรื่องประเด็นสำคัญครับ สมัยนี้นะ ใครๆก็ทำได้ คู่แข่งจะเป็นเรื่องธรรมดา เรามา ของที่มันจะขายได้หรือไม่ได้อะ เรามาโฟกัสกันที่แนวความคิด มาโฟกัสกันที่ไอเดีย ใช่ปะ มาแข่งขันกันที่ ใครเข้าถึงลูกค้าได้มากกว่ากัน คู่แข่งเลยไม่ได้มีความหมายจะตัดราคาก็ตัดไปเถอะ ใช่ปะ ถ้าคนเขาชอบแบรนด์ของเรา คนเขาชอบสินค้าเราเขาก็ซื้อ แต่เราก็ต้องมาดูว่าเราตอบโจทย์อะไรเขาใช่ไหมอันเนี้ยพวกนี้ เรื่องพวกนี้มันก็ว่าในเรื่องของกระบวนการ ทั่วๆไป อ่า เป็นกระบวนการของการทำมาหากินอย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นไพ่เริ่มต้นทั้งหมด จากการเล่าเรื่องของคลิปนี้ ถึงเวลาที่คุณจะต้องมองหางานเสริม ถึงเวลาที่คุณจะต้องมองหางานเพิ่ม โอเคนะ เพราะฉะนั้นสรุปได้เลยนะครับว่าสุดท้ายท้ายสุดแล้ว ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น ไม่ว่าสิ่งไหนจะเกิดขึ้น ขอให้คุณมีความมั่นใจ มั่นใจในตัวเอง มั่นใจในศักยภาพของตัวเอง แล้วความมั่นคงกับความก้าวหน้า จะรอคุณอยู่ จะรอคุณอยู่ ขอให้คุณตั้งใจจริงๆ อ่า จบแล้วนะครับ นักเรียนนักศึกษาครับ จากสี่ใบเพิ่มอีกสามใบเห็นไหม เนี่ยเวลาเราอ่านไพ่เราค่อยๆขยาย ค่อยๆเปิด ค่อยๆชี้ ค่อยๆเดินตามไป เวลาลูกค้ามาดูมาลูกค้ามาถาม เราก็ค่อยๆเปิดไปแบบเนี้ย เราค่อยๆเล่าเรื่องไป นักเรียนนักศึกษาก็จะสามารถ คุม เรื่องราวทั้งหมดได้ อ่าอันนี้เราต้องมาฝึกกันอีกทีหนึ่งนะครับผม โอเค นักเรียนนักศึกษาที่ขอมาวันนี้ผมทำให้เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวลองมาศึกษาลองมาดูก่อน สำหรับใครที่ยังมีข้อสงสัย ก็สอบถามเข้ามาได้ เข้ามาพูดคุยได้ นะครับผมยินดีให้คำปรึกษานะครับ จบแล้วนะ ใครมีปัญหาเกี่ยวกับการอ่านไพ่ อ่านไพ่ไม่ถูก อ่านไพ่ไม่เป็น เปิดไพ่ไม่ได้ หรืออยากเรียนรู้ความหมายของไพ่ มาปรึกษาได้นะครับ เดี๋ยวผมทำคลิปสอนให้ได้นะ ส่วนคลิปนี้ลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไป สวัสดีครับ